ประชาหนึ่งหกห้าวสิบ
Low voltage.
สามสิบศูนย์เจ็ดเจ็ด อาสาสิบศูนย์เจ็ดวสิบสี่ที่เหตุวสี่สิบ บ้านตอกเนียมตัดจากสิบห้าห้าศูนย์
Low voltage.
สัจจาห้าหกสี่
สี่เจ็ด
วสิบวสี่สิบหน้าอบตเมืองเก่า
วสิบถูกต้อง
ถูกต้อง
ตรวจสอบว่าแปดเพิ่มเติมแจ้งให้ทราบ